เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติกัน วันนี้อยู่กับคุณอรพรรณขันทองคำและผมณัฐเดชเอียดปุ่มครับ
วันนี้นะคะก็มาพร้อมกับข่าวสารที่ต้องบอกว่าเข้มข้นแล้วก็สังคมเนี่ยให้ความสนใจโดยเฉพาะกรณีเรื่องของตึกสตงถล่มค่ะวันนี้ทางผู้ว่าสตงนะคะได้มาแจงกับทางกรรมาธิการปปชด้วยตัวเองเรื่องเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่สังคมตั้งข้อสงสัยกรณีที่ตึกสตงแห่งใหม่ถล่มเมื่อครั้งเกิดแผ่นดินไหวที่ผ่านมานะคะจะว่าอย่างไรเดี๋ยวจะได้ติดตามกันแล้วก็ในช่วงแรกคุณณัฐเดชก็ยังมีคดีทางการเมืองที่น่าสนใจ
ครับ ครับ โดยมีประเด็นของกรณีกกต.นะครับ ส่งศาลฎีกาเอาผิด สวหมอเกตครับ ที่สมัครสวผิดคุณสมบัติ เหตุอ้างว่าจบด็อกเตอร์โดยไม่มีหลักฐานรับรอง ก็มองว่าเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนครับ
ค่ะและรวมไปถึงอีกหนึ่งกรณีที่ศาลฎีกาไม่รับคำร้องไต่สวนปมนายทักษิณเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะเดี๋ยวจะไล่เรียงกันไปทีละเรื่องแต่ก่อนอื่นพาคุณผู้ฟังมาเริ่มต้นกันที่กรณีที่กกต.ส่งศาลฎีกาเอาผิดสวหมอเกศที่สมัครสวเหตุอ้างจบด็อกเตอร์แต่ไม่มีหลักฐานรับรองอันนี้ก็เสี่ยงเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนนะคะซึ่งก็มีรายงานว่าที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการพิจารณาและมีมติให้ส่งเรื่องไปยังศาลฎีกาตามมาตรา หกสิบสอง ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อวินิจฉัยสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยค่ะสมาชิกวุฒิสภากรณีกระทำการหลอกลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติความรู้ความสามารถหรือชื่อเสียงเกียรติคุณตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บ สี่ ของกฎหมายเดียวกัน
โดยจากเหตุนะครับแจ้งว่ามีคุณสมบัติด็อกเตอร์จาก California University ในการยื่นสมัครสวตามที่สำนักงานกกต.โดยคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนได้เสนอรายงานผลการตรวจสอบพร้อมความเห็นว่าการจะใช้คำนำหน้าด็อกเตอร์เนี่ยคุณอรพันธ์คุณผู้ฟัง
ค่ะ
จะต้องเป็นการไปเรียนจริงๆ
อืม
และเรียนจบได้วุฒิบัตรมาแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
อีกทั้ง California University เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่ใช้วิธีให้ส่งรายงานและการเทียบโอนเกรด ซึ่งยังไม่ได้มีการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยครับ สำหรับคดีนี้เนี่ยหลังจากมีผู้ยื่นคำร้องขอให้ตรวจสอบทางกกต.เองก็มีมติสั่งรับเป็นสำนวน เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมปีที่แล้วครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นทางกกต.ก็ได้ดำเนินการสืบสวนไต่สวนและนำเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมกกต.ครั้งแรกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปีที่แล้ว และอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ห้า พฤศจิกายน แต่ทางกกต.เห็นว่าข้อมูลเนี่ยยังไม่ครบถ้วน จึงให้ทางสำนักงานกกต.เนี่ยนะครับไปดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติม ก่อนที่ด้านนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.จะให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เอง ว่าจะพิจารณาคดีนี้ให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ หากไปดูมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บ สี่ ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ได้กำหนดว่าผู้ใดกระทำการหลอกลวง บังคับขู่เข็น ใช้อิทธิพลคุกคาม ใส่ร้ายด้วยความเท็จ หรือจูงใจให้บุคคลอื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติ ความรู้ความสามารถ ชื่อเสียงเกียรติคุณของผู้สมัครใด เพื่อให้ผู้สมัครหรือผู้มีสิทธิ์เลือกลงคะแนน หรือไม่เลือกลงคะแนนให้แก่ผู้ใด มีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปีค่ะ ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งผู้นั้น มีกำหนดระยะเวลา ยี่สิบ ปี ซึ่งหากศาลฎีกาประทับรับฟ้องนะคะ แพทย์หญิงเกศกมลจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สวไว้ จนกว่าที่ศาลจะมีคำพิพากษาซึ่งแพทย์หญิงเกศกมลนอกจากจะถูกร้องเรื่องนี้แล้ว ยังถูกร้องเรื่องของหัวเลือกสวด้วย ซึ่งเรื่องนี้กกต.ยังไม่ได้พิจารณา ก็คาดว่าจะถูกนำไปพิจารณารวมกับกรณีที่กกต.มีการตั้งกรรมการร่วมกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ หรือว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่ตอนนี้กำลังสอบเกี่ยวกับกระบวนการหัวเลือกสวทั้งหมดค่ะ
ต่อมานะครับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นที่น่าจับตามองในวันนี้นั่นก็คือทางด้านศาลฎีกาครับไม่รับคำร้องไต่สวนปมนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจหลังจากที่นายชาญชัยอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ได้ยื่นคำร้องนะครับชี้บอกว่าไม่มีผู้เสียหายโดยตรงครับ โดยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่รับคำร้องของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ร้องขอให้ตรวจสอบกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจแทนการอยู่ในเรือนจำโดยศาลให้เหตุผลนะครับว่านายชาญชัยไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงและไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องได้ อย่างไรก็ตามศาลเห็นว่ากรณีนี้อาจมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการบังคับโทษตามหมายจำคุกจึงมีคำสั่งให้ผู้เกี่ยวข้องได้แก่อัยการนายทักษิณกรมราชทัณฑ์เรือนจำและโรงพยาบาลตำรวจชี้แจงข้อมูลและหลักฐานภายใน สามสิบ วัน โดยศาลนัดไต่สวนหรือประชุมพร้อมกันนะครับในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อพิจารณาว่าการบังคับโทษของนายทักษิณนั้นเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่
เอาล่ะค่ะและนี่ก็เป็นสองเรื่องใหญ่ๆนะคะที่นำมาฝากในช่วงแรกช่วงหน้าเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่เหมือนกันแต่ว่าเกี่ยวข้องกับฝ่ายนิติบัญญัติวันนี้นะคะทางผู้ว่าสตงได้เข้าชี้แจงกับคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวกับเรื่องของตึกถล่มเดี๋ยวเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดช่วงหน้าค่ะ
ช่วงนี้ติดตามกันต่อกับจับกระแสนิติบัญญัติครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่าเป็นประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่สังคมเนี่ยก็ติดตามกันอยู่กับกรณีตึกของสตง.ถล่มนะครับจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาด้วยการทำหน้าที่ของอ่าฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยกรรมาธิการปราบโกงหรือว่ากรรมาธิการปปช.ก็ได้เชิญนะครับทางผู้ว่าสตง.เข้าชี้แจงเรื่องนี้แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าต้องเค้นหาความจริงให้ได้เพื่อมาแจ้งให้กับประชาชนได้รับทราบครับ
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวาระสำคัญของคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบหรือว่ากมธ.ปปช.นะคะซึ่งมีนายฉลาดขามช่วงสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยเป็นประธานวาระที่พิจารณากันก็คือตรวจสอบโครงการก่อสร้างอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.ที่ถล่มในช่วงเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมาแล้วก็มีการเชิญนายมนเทียนเจริญผลนะคะผู้ว่าสตง.เข้าชี้แจงซึ่งก่อนเข้าประชุมค่ะนายฉลาดก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนระบุนะคะว่าเป็นการตรวจสอบเพื่อให้ความกระจ่างกับประชาชนโดยจะตรวจสอบหาข้อเท็จจริงซึ่งผู้ว่าสตง.ที่เชิญมาต้องให้ข้อเท็จจริงกับประชาชนการชี้แจงในกรรมาธิการสามารถพูดความจริงบนฐานของข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายไม่มีใครสามารถไปปรักปรำหรือว่าทำร้ายผู้ว่าสตง.ได้
ต่อมานะครับภายหลังการประชุมทางนายฉลาดขามช่วงประธานกรรมาธิการพร้อมด้วยนายธีรชัยพันธุมาศรองประธานกรรมาธิการแล้วก็นายมนเทียนเจริญผลผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินโดยผู้ว่าสตง.ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับซึ่งทางผู้ว่าสตง.ก็พร้อมที่จะส่งข้อมูลและเอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้กับกรรมาธิการได้ตรวจสอบและผลออกมาอย่างไรก็ผิดถูกก็ว่ากันไปตามหลักฐานข้อเท็จจริง มีเสียงบางช่วงบางตอนจากการให้สัมภาษณ์ของทั้งสามท่านนะครับเดี๋ยวไปรับฟังกันครับ
กรรมการได้ ได้ได้สอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในเรื่องที่เป็นข้อคลางแคลงใจของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ซึ่งข้อมูลหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศนะครับ เป็นข้อมูลที่ ที่ส่วนหนึ่ง นะครับกรรมการได้สอบถามก็มีประเด็น ประเด็นที่เกิดขึ้นเกี่ยวเนื่องกับตัวบุคคล เช่น คนที่เซ็นรับรองแบบ เช่นคนที่เซ็นรับรองว่า ไม่ใช่ผู้ควบคุมงาน นะครับซึ่งมีตัวละครอยู่ นะครับซึ่งให้การให้การกับข้อเท็จจริงนี่ ไม่ตรงกับเอกสารที่มีอยู่ นะครับโดยเฉพาะผู้ควบคุมงาน คุณคุณสมเกียรติเราพูดได้นะครับว่า ท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการควบคุมงานในฐานะผู้ รับจ้างจากสตง แต่ข้อจริงจากสตงมีข้อจริงว่า ท่านเป็นเป็นหนึ่งในจำนวนผู้ที่มารับจ้าง ในฐานะบริษัทร่วมร่วมค้า นะครับ พี เค ดับเบิลยู นะครับท่านต้องเป็นวิศวกรภาคีเป็นผู้อาวุโส ซึ่งข้อเท็จจริงเหล่านี้นะครับทางตำรวจ ได้ให้การได้สอบสวนทางกรรมการก็จะเกิดความสงสัย นะครับท่านผู้ว่าวันนี้ท่านมาได้ท่านได้มาด้วยความสบายใจ นะครับจะเตรียมเรียกเกียรติเป็นข้อจริงอย่างท่านธีรชัยปทุมมาศที่เป็นเจ้าของเรื่องจะดำเนินงานต่อไปครับเชิญท่านผู้ว่าได้ทำความเข้าใจกับสื่อมวลชนครับ
ครับก็ขอบคุณขอบคุณท่านท่านประธานนะฮะ ที่เปิดโอกาสให้สตงได้มาชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ในการก่อสร้างของเราหลักๆเราจะมีอยู่สามเรื่องนะครับก็คือเรื่องของการจ้างออกแบบนะครับจ้างบริษัทออกแบบซึ่งทุกคนก็ทราบดีว่าเราได้จ้างบริษัทมาออกแบบนะครับแล้วก็เป็นจ้างก่อสร้างนะครับในวงเงินที่ดำเนินการ สองพัน สองพันหนึ่งร้อย กว่าล้านนะครับแล้วก็การก่อสร้างดำเนินการไปยี่สิบสองงวดนะครับเป็นเงินเก้าร้อยหกสิบหกล้าน อันนี้ก็เป็นการจ้างก่อสร้าง แล้วก็มีการสัญญาสัญญาที่สามนะครับที่เป็นสัญญาหลักอีกอันนึงคือสัญญาจ้างผู้คุมงาน เราก็มีบริษัทผู้คุมงานอย่างที่ท่านประธานได้กล่าวไปคือ พี เค ดับเบิลยู เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่เรามีประเด็นอยู่ตอนนี้คือประเด็นของผู้เรื่องการออกแบบ ซึ่งมีคนบอกว่าในการออกแบบเนี่ย ไม่ได้เซ็นรับรองนะครับซึ่งซึ่งตอนวันนี้เนี่ยเราก็เอาเอกสารมาให้ทางกรรมาธิการนะครับให้ท่านประธานให้ท่านกรรมาธิการได้ดูว่าเราได้ถามไปยังบริษัทผู้ออกแบบแล้วนะครับบริษัทผู้ออกแบบก็ยืนยัน นะครับยืนยันว่า บุคคลที่ที่เซ็นรับรองยังทำงานอยู่กับบริษัทผู้ออกแบบอยู่นะครับแล้วก็ ส่วน เรื่องของการจ้างผู้คุมงานที่มีประเด็นอย่างที่ท่านประธานได้ได้ได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับเราก็ ให้ยืนยันนะครับว่าทางบริษัทเนี่ย ยังเป็นเจ้าหน้าที่ของทางบริษัทอยู่หรือเปล่านะครับหลักฐานที่พบอยู่ตอนนี้ก็คือต้องต้องชี้แจงให้ตรงกันว่า บุคคลที่ที่ที่อ้างว่าไม่ได้เซ็น ในการควบคุมงานเนี่ยมันมีวิศวกรอยู่สอง สองประเภทหลักๆเนาะ คือวิศวกรที่ปรึกษากับวิศวกรควบคุมงาน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิศวกรคุมควบคุมงานเนี่ยคุณต้องมาคุมงาน แต่วิศวกรที่ปรึกษาไม่จำเป็นต้องมาคุมงานแต่คุณต้องรับรองเอกสารถ้าเป็นเป็นส่วนที่ผ่านของคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลที่เป็นข่าวเขาเป็นวิศวกรที่ปรึกษา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นวิศวกรที่ปรึกษาไม่ต้องมาคุมงาน นะครับแต่เอกสาร ที่จะเซ็นรับในฐานะบริษัทที่เป็นผู้คุมงานที่เราจ้างมาต้องผ่านการรับรอง นะของของวิศวกรที่มีวย นี่นี่คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นแล้วตอนนี้เนี่ยข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ผมเรียนอย่างนี้ว่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทผู้ออกแบบหรือบริษัทที่ปรึกษาก็ตาม ที่แจ้งรายชื่อวิศวกรมาให้เรา ทางปฏิบัติถ้าเขาจะเปลี่ยนตัววิ วิศวกรไม่ว่าออกแบบหรือที่ปรึกษาก็จะทำหนังสือมาถึงเรา ว่าเขาขอเปลี่ยนนายกนายขอนายขอแต่ทั้งสองท่านที่เป็นข่าว ทั้งออกแบบทั้งผู้พันไม่มีเอกสารเปลี่ยนบุคคลแต่ประการใดนี่ก็ก็ก็เรียนเรียนทุกท่านว่าในข้อเท็จจริงวันนี้เราก็ดีใจครับที่มาชี้แจงดีใจที่เราเราจะให้ข้อมูลเราก็วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะมอบข้อมูลทั้งหมดให้ทางกรรมาธิการไปดูนะครับว่าในขั้นตอนของเราเป็นอย่างไรนะครับเราพร้อมที่จะเปิดให้มีการตรวจสอบนะ ทั้งหมดนะทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกับคณะของรัฐบาลคณะตรวจสอบรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาเราพร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดให้ให้ให้ตรวจสอบวันนี้เราก็จะเดี๋ยวเราจะมอบทางเอกสารทั้งหมดให้ทางคณะกรรมาธิการหลังจากเราชี้แจงด้วย
ครับขอเรียนสรุปสั้นๆนะครับก็คือเรื่องแรกคือเรื่องของอาคารเก่าที่ตั้งแต่ปีห้าสิบนะครับอาคารสถาบันธรรมาภิบาลนะครับอ่าสถานธรรมาภิบาลนะสถาบันธรรมาภิบาลนะครับแล้วการก่อสร้างอาคารของสตงที่ปทุมธานีนะครับสองโครงการนั้นมีการเขียนแบบแต่ไม่ได้ก่อสร้างนะเกิดปัญหาเรื่องที่ดินเรื่องอะไรขึ้นมาแล้วก็ได้ดำเนินการถึงไหนแล้วท่านได้ตอบว่าปปชได้ชี้มูลแล้วในส่วนตรงนี้นะครับว่าผิดแล้วก็ดำเนินทั้งละเมิดทั้งอาญาแล้ว
ผู้เกี่ยวข้อง
แล้ว สองอาคารนั้นเป็นอาคารสำคัญซึ่งเมื่อได้เลิกของอาคารนั้นมาซึ่งมีทั้งหมดสี่โครงการทั้งควบคุมทั้งอาคารนะครับมาสู่การสร้างอาคารใหม่อันนี้นะครับและเกิดการถล่มขึ้นมา อาคารใหม่อันนี้นะครับที่ที่ก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีอยู่สาม สามกลุ่มที่ได้กรรมาธิการได้ตั้งใจถามก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของการออกแบบกลุ่มที่สองการจัดซื้อจัดจ้างกลุ่มที่สามก็คือการควบคุมงานทั้งหมดเนี่ยมีผลต่อการที่ประชาชนสงสัยทั้งสิ้นแล้วก็การถามถามอย่างตรงไปตรงมาทั้งสิ้นนะครับในส่วนของการออกแบบเนี่ยนะครับเราได้ถามท่านผู้ว่าสตงและทีมงานก็คือว่าเหตุใดจึงออกแบบแบบ คัดเลือกนะครับทำไมถึงไม่ใช้วิธีประมูล แบบตามมาตรา แปดสิบสามของพรบประกวดแบบของจัดซื้อจัดจ้างแล้วถึงมาใช้ท่านก็ตอบในส่วนของการที่ว่ามันมีระเบียบซึ่งเป็นตึกที่ซับซ้อนแล้วก็มีมีระดับกฎกระทรวงนะครับนะสองสามเจ็ดทับหนึ่งจุดหนึ่งสองนะครับนะตรงนั้นไปนะครับท่านก็ตอบอย่างนั้นไปแต่ว่าเป็นข้อสงสัยที่ความเห็นอาจจะแตกต่างกันระหว่างกรรมาธิการกับท่านอยู่ในส่วนตรงนี้ไปอยากให้สื่อมวลชนได้ติดตามประเด็นนี้ดูว่าเป็นยังไงบ้างตามมาตราแปดสิบสามจัดซื้อจัดจ้างนะครับประเด็นที่สองก็คือในส่วนของการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย
ประกวดแบบ
แบบเนี่ยนะครับคัดเลือกขึ้นมาทำไมถึงเวลาสั้นจังเลยเพราะว่าท่านให้การว่ามันเป็นเรื่องของความซับซ้อนของตึกที่ตั้งแต่ระหว่างที่ผมติดครับอยู่ตึกราชการทุกตึกเลยเหมือนกันมีตึกสูงๆเป็นกระจกเหมือนกันและมีตึกเลี่ยๆเหมือนกันทั้งหมดเลยซึ่งซับซ้อนนะครับแล้วเหมือนกันไม่มีอะไรเลยแล้วท่านได้ได้แจ้งว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันให้กรมโยธาแต่กรมโยธาไม่ทำแต่เวลาประกาศส่งข้อมูลไปใช้เวลาแค่เดือนเดียวเองนะครับให้บริษัทส่งส่งเข้ามาคัดเลือกนะครับมีสี่บริษัทเข้ามาที่คัดเลือกขึ้นมานะแค่สี่บริษัทเองและใช้เวลาพิจารณาสี่เดือนเองประเด็นถ้าเป็นตึกซับซ้อนเนี่ยทำไมถึง ใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนแล้วให้คนเข้ามา ถ้าคนไม่รู้ว่าอะไรอยู่แล้วนี่ทำยากนะถ้าเป็นซับซ้อนนะ เนาะตรงนี้เป็นเป็นข้อสงสัยว่าทำไมถึงเร่งรีบและทำไมให้บริษัทบางบริษัทที่ได้แล้วการการใช้เนี่ยเวลาถามในเรื่องของการที่ที่ใช้เกณฑ์ในการตัดสินกรรมการที่เป็นเรื่องของความสวยแบบสถาปัตย์แต่พอดูแบบเนี่ยเหมือนกันทุกตึกตึกคล้ายๆกันหมดเลยไม่ได้มีการได้เลยกรณีนี้เป็นข้อสงสัยว่ามีอะไรที่ที่อยู่เบื้องหลังหรือไม่ในกรณีอย่างนี้นี่คือในการที่ในการเขียนแบบนะ
และอีกหนึ่งคนนะคะที่ให้สัมภาษณ์เป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้าห้องประชุมค่ะนั่นก็คือนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าการสตง.มาร่วมด้วยในฐานะที่ปรึกษากรรมาธิการนะคะก็เปิดเผยค่ะว่าก่อนที่ตนเองจะพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าการสตง.ก็ได้มีส่วนในการเลือกสถานที่ก่อสร้างอาคารที่เหมาะสมและนำพื้นที่กว้างๆมาลงแปลนออกแบบแต่จะนำแบบแปลนที่เคยออกแบบไว้มาใช้หรือออกแบบใหม่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้บริหารชุดต่อมา
ส่วนการบริหารสัญญาคือช่วงที่ได้ผู้รับจ้างเป็นกิจการร่วมค้าอยู่ในระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐสามารถมีกิจกรรมร่วมค้าได้แต่บริษัทต้องมีผลงานไม่เกินกว่าร้อยละห้าสิบของวงเงินงบประมาณแต่ผู้ร่วมค้าเนี่ยต้องเป็นบริษัทคนไทยจดทะเบียนในประเทศไทยสามารถทำสัญญาร่วมค้ากันได้ และนำมาเสนอราคาต่อได้
ส่วนข้อสังเกตว่าจะมีนอมินีแอบแฝงหรือไม่นะคะอดีตผู้ว่าการสตง.บอกว่าการตรวจสอบในอดีตเนี่ยมันยังไม่มีระเบียบข้อกำหนดที่จะให้ตรวจสอบเชิงลึกได้หลังเกิดเหตุตึกถล่มแม้พนักงานสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ทำหน้าที่แล้วแต่ยังไม่สามารถส่งฟ้องได้นี่จึงอาจสะท้อนว่าหากจะตรวจสอบเรื่องนอมินีไม่ใช่ตรวจสอบได้ด้วยตาเปล่าแต่อาจจะต้องไปพิสูจน์เรื่องเส้นทางการเงินเพราะว่าตามระเบียบเนี่ยกำหนดไว้นะคะว่าผู้แข่งขันประมูลโครงการมีการหัวงานในลักษณะสมยอมเอื้อการถือหุ้นไขว้ไปมาเป็นบริษัทในเครือเดียวกันแล้วมาแข่งเชื่อว่าเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบค่ะก็ยังคงต้องติดตามกันต่อนะคะสำหรับปมกรณีตึกสตง.ถล่มแต่ว่าในหลายๆประเด็นก็ยังคงต้องตรวจสอบสอบสวนกันต่อในเรื่องของคดีก็ว่ากันไปตามคดีส่วนนิติบัญญัติกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องก็ยังคงเดินหน้าในการตรวจสอบเรื่องนี้กันต่อค่ะ
ครับ ครับและนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ครับก่อนจากกันทุกวันพุธพฤหัสบดีนะครับไปเช็คข่าวจริงข่าวปลอมกันหน่อยกับช่วง Check It Out ครับวันนี้นะครับในหัวข้อกินแล้วนอนทำให้เกิดโรคมะเร็งหลอดเลือดได้จริงหรือไม่ไปติดตามได้ใน Check It Out ครับ
กินแล้วนอนทำให้เกิดโรคมะเร็งหลอดเลือด ใช่เรื่องจริงหรือไม่ มาตรวจสอบข้อมูลด้วยกันได้ใน Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุด ตามที่มีการส่งข้อมูลเรื่องกินแล้วนอนทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งหลอดเลือดนั้น ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ สถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขชี้แจงว่า ยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันแน่ชัด ว่าการกินแล้วนอนเสี่ยงเกิดเป็นโรคมะเร็งหลอดเลือด ซึ่งพฤติกรรมกินแล้วนอนเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพหลายด้าน โดยเฉพาะอาการแสบร้อนกลางอก อาการกรดไหลย้อน อาการเหล่านี้เกิดจากภาวะที่หูรูดบริเวณส่วนปลายของหลอดอาหารทำงานผิดปกติ ทำให้กรดหรือน้ำย่อยภายในกระเพาะอาหารไหลย้อนกลับขึ้นไปในบริเวณหลอดอาหาร ส่งผลให้เกิดการระคายเคืองและอักเสบเรื้อรัง บริเวณหลอดอาหาร และบริเวณกล่องเสียงได้ นอกจากนี้พฤติกรรมกินแล้วนอนอาจส่งผลให้เกิดโรคอื่นๆตามมา เช่น โรคนอนไม่หลับ โรคอ้วน โรคกรดไหลย้อน อาจทำให้ผู้ป่วยเข้าใจผิดได้ว่าเป็นโรคกระเพาะอาหาร เพราะมีอาการคล้ายกัน แต่สาเหตุสำคัญของกรดไหลย้อนเกิดจากการทำหน้าที่ของกล้ามเนื้อหูรูด ส่วนล่างของหลอดอาหารหย่อนตัว น้ำย่อยหรือกรดสามารถไหลย้อนขึ้นไปที่หลอดอาหารได้ จากปกติที่ร่างกายของคนเราเมื่อกลืนอาหารลงไปแล้ว หูรูดจะทำหน้าที่คล้ายตัวเพื่อเปิดทางให้หลอดอาหารไหลผ่านลงไปในกระเพาะอาหาร เมื่อผ่านลงสู่กระเพาะอาหารแล้ว หูรูดจะหดรัดเพื่อปิดกั้นไม่ให้น้ำย่อยในกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นไปที่หลอดอาหาร คล้ายประตูกันไม่ให้อาหารหรือกรดต่างๆไหลย้อนเข้าไปในหลอดอาหาร อาการของกรดไหลย้อนมีตั้งแต่กลืนลำบาก กลืนแล้วเจ็บคอ อาเจียนบ่อย น้ำหนักลด อาจอาเจียนเป็นเลือด หรืออาการซีด หากปล่อยไว้เป็นระยะเวลานานจะกลายเป็นเรื้อรัง พบภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ทำให้หลอดอาหารส่วนปลายมีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ ซึ่งอาจนำไปสู่การเกิดเป็นมะเร็งในหลอดอาหารส่วนปลายได้ในอนาคต จึงอาจเป็นไปได้ว่า เมื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกินแล้วนอนบ่อยๆ ทำซ้ำเป็นประจำทุกวัน จนเกิดกรดไหลย้อนขึ้นมา อาจนำสู่โรคมะเร็งหลอดอาหารส่วนปลาย ไม่ใช่โรคมะเร็งหลอดเลือด วิธีป้องกันและแก้ไขที่ดีที่สุด คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลดการบริโภคที่ไม่เหมาะสม ลดของมัน ลดการดื่มชากาแฟ น้ำอัดลม ไม่กินช็อกโกแลตมากเกินไป งดสูบบุหรี่ รับประทานอาหารให้เป็นเวลาครบทุกมื้อ มื้อละไม่ต้องมาก แต่พออิ่ม เพื่อให้มีอาหารในกระเพาะอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายจะย่อยอาหารได้หมด และเว้นระยะเวลาการรับประทานอาหารและการนอนให้ห่างกันอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง บทสรุปของเรื่องนี้คือ พฤติกรรมการกินแล้วนอนเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพหลายด้าน แต่ยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันแน่ชัดว่าการกินแล้วนอนเสี่ยงเกิดโรคมะเร็งหลอดเลือดได้ มาร่วมกันตรวจสอบข่าวปลอมกับ Check It Out ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา
และทั้งหมดนี้คือรายการสถานีนิติบัญญัติที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้คุณณัฐเดชเอียดปุ่ม ดิฉันอรพรรณขันทองคำ ลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ